สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปดนะ วันที่สิบแปด สักครู่นะครับ วันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับลาว วี ไอ พี นี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันนะครับออกเวลาสามทุ่มนะครับ สามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่า หยุดไปหลายวัน อาจารย์คิดถึงทุกๆคนเลยนะอ่าคิดถึงทุกๆคนคล้ายๆกับอยู่คนละภพเลย <laughs> อยู่คนละภพเลยมอง มองเห็นกันอยู่แต่ทักกันไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็มาพบกันตามปกติแล้วนะเจอโลกความจริงแล้วค่ะนี่ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่คิดถึงนะครับอืมส่วนมากจะบอกว่าคิดถึงอาจารย์ทั้งนั้นเลยเออก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอืมอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็เดินดีพอสมควรละอืมประมาณนี้นะครับ มีอะไรบ้างมาชมกันเลยนะครับ อืม อ่าเริ่มกันเลยนะ อ่าเด่นนะครับลาว วี ไอ พี นะครับ เด่นที่ ศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอืม ขอเน้นที่ขอเน้นที่ เน้นที่ หนึ่งนะครับหนึ่ง รอง ศูนย์นะอ่าหนึ่งรองศูนย์นะครับ อืมประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้คู่ของเขามีอะไรบ้างคู่ของเขา เอาเล็กลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับ คู่กับนะครับ คู่กับไม่ใช่บวกนะอันนี้นะคู่กับอืมสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับก็คือวินกันนั่นแหละ วินกันนะครับอืมประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดู อ่า คู่ของเขามีอะไรอีกนะ เดี๋ยวนะครับอืม อ๋อครับ เน้นที่หนึ่งใช่ไหม หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะ ส่วน ศูนย์นะครับ ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนตัว รองก็เป็น อ่าสองนะครับตัวรองคือสองนะ อ่ารองคือสองนะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวินนะ ชุดวินมันก็เป็น สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้า สามสี่ห้ากับอะไรนะ กับศูนย์ สามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์นะ วินนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์นะครับวินนะอ่าฟังเสียงไปนะครับวินนะอันนี้คือวินนะ อ่ามันมันมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้อ่ะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะชุดวินนะตามนี้นะครับทับศัพท์ไปเลยเนาะ อ่าคราวนี้เราก็มาดูที่ เน้นตรงไหนเน้นตรงไหน อืม เน้นตรงไหนมาดูเน้นตรงไหนแป๊บหนึ่งนะครับ เน้นตรงที่ อ่าเน้นตรงที่นี่นะครับ ที่หนึ่งนะอ่าตัวรองก็คือศูนย์นะครับอืมศูนย์ศูนย์นะ หนึ่งก็จะเป็นนี่แหละหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับตัวรองศูนย์ก็ตามนี้นะครับอืม ตามตามนี้นะครับ ส่วนตัวรองนี่ก็คือ สองนะครับอืมสองนะอันนี้คือชุดวินนะครับเนี่ยชุดวินนะครับ ประมาณนี้นะครับ วินอ่าเน้นที่ โอ้ทำผิด ทำผิดทำผิดเน้นที่หนึ่งตามนี้นะครับส่วนอันนี้คู่ของเขาแล้วเนี่ยนะอ่าตามนี้นะครับ อ่าครับ รูดที่หนึ่งเป็นหลักนะครับศูนย์เป็นรองนะ ส่วนสองนี่ก็เป็นตัวรองนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับราวๆนี้นะราวๆนี้อืม ครับประมาณนี้ อืม ครับอันนี้คือลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี นะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ อันนี้จะเป็น ตามนี้นะครับอืมก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับทุกท่านก็ขอให้เฮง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 แล้วกันนะครับวันนี้ก็จะพยายามพูดให้น้อยๆนะครับอืมประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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  ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งอ่านี่ครับ